สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่านั่นล่ะครับ มาตกเบ็ดครับผม กินเที่ยงกัน โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาดุก ปลาดุก ได้ปลานิลครับ ปลานิลครับ เฮ็ดกับข้าวกินกันครับผม มีพ่อครัวประจำวงครับ ได้ปลาดุกสองสามตัวครับ กับปลานิลอีกสี่ห้าตัวนะครับ
ไข่
คั่วออก เอาขี้มันออกนะครับ นี่ตัวไข่ครับปลาดุก
ไข่เยอะมาก ว่าที่กินคักเนาะ
เมื่อคั่วแล้วก็สิไปต้มครับ มีผู้หนึ่งปรุงไว้ท่าแล้วครับผม นี่ตั้งกระทะ ใส่เครื่องไว้พร้อมแล้ว นี่ต้มยำครับ ต้มยำ รากผักชี หัวสิงไคนะครับ ข่าขิงลงเรียบร้อย พอน้ำเดือดก็เอาปลาลงเลยครับ มาเด้อครับ มากินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บๆ นะครับผม
คั่วใส่อะไร
โอ้ ใส่แล้วจะลืมนะ ก็เหมือนฝนตกบ่ไปหน้าเราเลยมา ไป เล่นน้ำ
เอาเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ปั๊บอยู่หั่น
สวัสดีครับ มาครับมา